เจ้ากรุงไกเซอร์สวยๆก่อนออกจากบ้านชมซะหน่อยมาชมซะหน่อยนะคะ กัดสีสวยงามมากๆเลย ใบใหม่ทั้งนั้นเลยนะคะ ไม่ได้หายไปไหนนะคะยังอยู่กับเรา <coughs> อยู่กับเราตลอดเจ้ากรุงไกเซอร์ ไม่ได้หายไปไหน ยังอยู่ด้วยกันตลอดนะคะเจ้ากรุงไกเซอร์นะ อยู่ด้วยกันตลอด ไม่ได้หายไปไหนจริงๆ